ครับผมสวัสดีครับ ดิวสองห้าสามสอง Channel นะครับผม วันนี้จะมา สอนเป่าขลุ่ยเพลงค้างคาวกินกล้วยนะครับผมพอดีมีน้องๆทักเข้ามาอยากอยากให้ทำคลิปสอนเป่าเพลงนี้ครับผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับผมก็มี สำหรับเพลงค้างคาวกินกล้วยจะมีอยู่ทั้งหมดสามท่อนด้วยกันจะเล่นท่อนละย้อนกลับไปกลับมาท่อนท่อนละหนึ่งรอบนะครับผม วันนี้ก็เลยลองมาเขียนโน้ตลองฝึกเป่าดูนะครับผม เดี๋ยวเราไป ชม โน้ตสลับกันนะครับผมผมได้พาท่องโน้ตไว้แล้วนะครับผม เราลองมาท่องโน้ตเพลง ค้างคาวกินกล้วยท่อนที่หนึ่งกันพร้อมกันนะครับผม ลาซอนซอนซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดเลมีลาซอนซอนซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดเลโดอีกรอบหนึ่งนะครับ ลาซอนซอนซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดเลมีลาซอนซอนซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดเลโด ครับผมสำหรับท่อนที่หนึ่งนะครับผม ก็จะเป็น ลาซอนซอนซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดเลมีลาซอนซอนซอน มีซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดเลโด แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมลาซอนซอนซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดเลมีลาซอนซอนซอน ครับผมเดี๋ยวลองฟังเต็มๆท่อนที่หนึ่งนะครับผม ผมต่อไปฝึกท่องโน้ตท่อนที่สองนะครับผม เลเลมีเลโดเล มีเลโดเลมีเลโดทีลาซอนลาทีลาทีโดเล เลเลมีเลโดเล มีเลโดเลมีโดเลมีซอนมีเลโดเลโดทีลา อีกรอบหนึ่งนะครับ เลเลมีเลโดเล มีเลโดเลมีเลโดทีลาซอนลาทีลาทีโดเล เลเลมีเลโดเล มีเลโดเลมีโดเลมีซอนมีเลโดเลโดทีลา
ครับต่อไปท่อนที่สองนะครับผม เลเลมีเลโดเล มีเลโดเลมีเลโดทีลาซอนลาทีลาทีโดเล เลเลมีเลโดเล มีเลโดเลมีโดเลมีซอนมีเลโดเลโดทีลา แล้วก็ซ้ำซ้ำอีกรอบหนึ่งครับผมเลเลมีเลโดเล มีเลโดเลมีเลโดที ลาซอนลาทีลาทีโดเล เลเลมีเลโดเล มีเลโดเลมีโดเลมี ซอนมีเลโดเลโดทีลา ครับผมเดี๋ยวลองฟังเต็มๆท่อนที่สองอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ครับผมต่อไปท่องโน้ตท่อนที่สามนะครับผม ลาลาโดลาซอนมีซอนมีลาซอนมีซอน ลาซอนโดลาลาลา ลาลาโดลาซอนมีซอนมีลาซอนมีซอน มีเลซอนมีมีมีอีกรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ลาลาโดลาซอนมีซอน มีลาซอนมีซอนลาซอนโดลาลาลา ลาลาโดลาซอนมีซอนมีลาซอนมีซอนมีเลซอนมีมีมี
ครับผมต่อไปท่อนที่สามนะครับผม ลาลาโดลาซอนมีซอน มีลาซอนมีซอน ลาซอนโดลาลาลา ลาลาโดลาซอนมีซอน มีลาซอนมีซอน มีเลซอนมีมีมี อีกรอบนึงนะครับผม ลาลาโดลาซอนมีซอน มีลาซอนมีซอน ลาซอนโดลาลาลา ลาลาโดลาซอนมีซอน มีลาซอนมีซอน มีเลซอนมีมีมี ครับผมเดี๋ยวลองฟังท่อนที่สาม แบบเต็มนะครับผม ครับผม ต่อไปเราลอง ฟังท่อนหนึ่งสองสามมารวมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เป่าให้ฟังนะครับผม เริ่มจากท่อนที่หนึ่งนะครับผม ต่อไปท่อนที่สองนะครับผม ต่อไปท่อนที่สามนะครับผม ครับผมสำหรับการ cover เพลง ค้างคาวกินกล้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบว่าต้องต้องใช้มือวิ่งไปวิ่งมา <laughs> พรมนิ้วถ้าถ้าเราจำตำแหน่งของขลุ่ยได้นะใช้ขลุ่ยคีย์ซีนะผมถ้าจำตำแหน่งของขลุ่ยได้นิ้วเราจะสามารถไปตามตัวโน้ตที่เราต้องการได้เลยนะครับเพลงนี้ถามว่ายากไหมสำหรับคนมือใหม่ที่กำลังหัดเป่าอาจอาจจะยากนะครับผมถ้าเราจำตำแหน่งโน้ตโน้ตในขลุ่ยได้แล้วเราเราจะสามารถเป่าได้สำหรับน้องๆที่ ฝึกใหม่ๆนะครับผม อยากจะแนะนำให้ฝึกเป่าแบบช้าๆก่อนครับผมพอเราเป่าช้าๆแล้วเราเริ่มคล่องแล้วเราก็ ค่อยเป่าเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนทำให้มันชำนาญนะครับผม ถือว่ายากอยู่เหมือนกันครับเพลงนี้ครับ สำหรับอัน สำหรับน้องๆคนไหนอยากให้แกะเพลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆคนนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพัน กว่าแล้วครับผมคนติดตาม ครับผมผมก็จะว่างๆผมก็จะ มาทำคลิปสอนเป่าขลุ่ยเพลงต่างๆทั่วไปนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณอย่าลืมกดติดตามและ subscribe ช่องดิวสองห้าสามสองนะครับขอบคุณครับ